คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ไปลากพ่อลากแม่มานั่งดูด้วย รู้ไหมไอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Conwip channel ก่อนที่จะดูคลิปกันด้วย ขอบคุณครับ
โอเคนะผมกับสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาใน YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip Channel วันนี้อยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับผมในด่าน สุดยอดนินจานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนจะไปเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ไป กดแล้วก็ไป let's go
All this
เฮ้ยใครใช้เลื่อยเนี่ย
ตามมาแล้ว
ซัตตัน
เชี่ยอะไรอะ สคริปต์
เฮ้ยไม่ใช่ดิเออสุดแล้วในซัตตัน เมืองหลวงของออสเตรเลียชื่ออะไรซิดนีย์
แคนการูน
ไซนีย์
เฮียแม่งใช้เลื่อยไอสัตว์
ไอ้เชี่ยทำไมมันมี
กูชนะนะ
โอ้
เซนเซสอนด้วยเออ
ชนะนะ
เจ้เลย ไอ้เชี่ยกูเจอตาแกสอนเชี่ยอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ย
กูเล่นคาดาวมีมรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูให้ตังค์ปะกูให้ตังค์พวกมึงได้นะเว้ย
มันให้ตังค์ได้แล้วเหรอสรุป
ให้กู
เอาหมดเลย
เติม VIP ไงกูเติม
เอาหมดเลย
VIP มา
เอาหมดเลย
ไอพวกขอทานอะ
359 บาท
ให้พวกขอทาน
เอาหมดเลย เอาหมดเลย
มาด้วยแล้ว
มันไม่เหลือเอาหมดเลย
บลือบลือบาดาบริมบลือบลือบาดาบริม
แล้วมึงจะไปเติมน้ำเฮียอะไร
เจ็ดไอ้เหี้ยมีสั้นอีใหญ่ที่ที่สุดไปละ
บูมบราดิโดคอกกาดิโด
เข้าแล้ว สปิน
ตอนนี้กูเล่นเอารถอันนี้อยู่อะรถกิจกรรม
ได้เกลือ เกลือเกลือแน่แน่เกลือ50 เยน
คันบนไม่ค่อย
ไปทีต้นก็ต้องไม่ดี
มีคันไหนน่าสนใจเลยคันบน
แย่มอยู่ไหนวะ
อันแรงสุดอะ
มึงเกิดตรงไหนอะ
เฮ้ยแต่คันนี้แม่ง
ไม่รู้
ลัมโบปีไฟ
กูเห็นมึงแล้ว
เยอะดีว่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนฟันทีเดียวกูตายเลย
เออมันเป็นเกมแบบทีเดียวตายถ้ากันไม่ได้
โอ้ยที่นี่แรงทั้งต้นทั้งปลายเลย ซื้อไปเลยใช่ปะ
อันนี้กูซื้อไปแล้วคันนี้ มันใช้ทุน
กดคลิกขวากันแฮม
เออ ที่ขวากันเหรอ
เออคลิกขวากัน
มันไอ้นี่
กด F ถีบ ถีบได้แค่ทีเดียวนะ
เอาเหี้ยกูฆ่าใครก็ไม่รู้อะ
ซื้อไปก่อนแล้วกัน เก็บซื้อเก็บซื้อเก็บ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเจฆ่ากูเลย ไอ้เหี้ยดิ
มึงดูอาวุธมึงดูอาวุธในมือกูด้วย
ซื้อเก็บซื้อเก็บ โอ้ย
กดอะไรวะกด F กันเหรอ
กดคลิกขวากัน
มันไม่เห็นกัน
เฮีย
เท่เกินเท่เกินเท่เกินเนาะ
เลยเฮีย
เออ ที่ขวาค้างดิโง่
ไอ้เหี้ยโอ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 ้ย
เอ้ยเฮียผู้ใช้เคียวมีแค่ได้แค่คนเดียวไอ้สัตว์มาได้
เออ ไปฆ่าวันนี้เหี้ยผู้ชายเกียว
เฮีย แฮมเดินมาตรงมา กูอยู่นี่
เออ
แหละ
เท่เกินเท่เกินเท่เกิน
กูตายแค่
มึง
เฮ้ย
เหี้ย
คลิกขวากันก่อนก็ได้คลิกขวาค้างเวลาเข้าอ่ะ
อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนอะ
กดคลิกขวากดคลิกขวา
วางสองคน
เย็
เก่งกันแต่ไกล
ด ตบ อุ้ยสปอยเลอร์มันขยับด้วยเหรอ
เอ้า
เย้
ไอ้เหี้ยแม่งมาเก็บกูหมดเลย ไอ้เหี้ยกูกำลังสู้กันแบบปงเป้งปงเป้งเลยอ่ะ จี้เลย ยัดแม่ดาบม่วงเหรอ เหี้ยอยากได้หัวใจ
ทำไม ทำไมเวลาถอยหลังสปอยเลอร์มันยกวะ
รู้หลงไหม
ไอ้เกาะโบราณนี่ยังฟาร์มตังดีอยู่ป่าวะเนี่ย
ไม่รู้มันมีเกาะอื่นมาละ
เฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเจเหรอ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
กูไปเดี๋ยวไปรับ
เฮียอ้าวหวัดดี
รอแป๊บ
จะมาก็เรียกมาไอ้
เพื่อน
เอาเหี้ยตีเหรอ
เหี้ย จะไปรักษาสี่รอบแล้ว
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มีตีด้วย
พูดเถอะ มึงมารับกูบ้างดิ
ไม่ใช่อันติไอ้สัตว์มันไอเนี่ยถ้ามึงกันจน
มึงเอารถมาให้กูดิแล้วมึงก็ขับมึงก็เดินไปแล้ว
ไอรูป
ไม่
เดี๋ยวกูว่าจะไปรับมึง
หน้าปีศาจมันเต็มอ่ะ
มึงอะเดินมารับกู
รูปหน้าปีศาจมันเต็มมาใจนี่ มันจะติดมึนหัว
ตกปลาอยู่
อืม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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ขออนุญาต
เอ้ยเออ
ไปเขียงเลยตัด
ไอ้ละไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ยตายบ่อยอย่างวะไอ้เหี้ยกูเนี่ย เฮ้ย
สบักเคียอะไรออกไม่ได้เฮีย
ไม่ใช่จังหวะเหี้ยเลยวะน่ะ
อะไรเนี่ย
จังหวะลำเออ แต่ขนาดนั้นเองเฮ้ย
เฮ้ย เอิร์ธแม่งมาแล้ว
หลังมา
ไอ้เจรู้มัน
คุย
เจ
นี่ไงเอามึงก่อนเลย
กูบอกให้รู้มันไอ้เหี้ย
เฮียแล้วก็เอามันด้วยสัตว์
เอ้ยไปเซเว่นมา ขอซื้อตังค์กันดิ
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนอาวุธยังไงอะ
เออ
มึงมันจะมีจุดลับอยู่เว้ยมึงต้องไปหาเสาพวกเสาที่เป็นรูปคนอ่ะมึงอยู่ไหนมึงวิ่งมาหากูตรงกลางดิ กดเก็บอาวุธแล้ววิ่งมา
นี่ไอ้เหี้ย
มึงไปตีกับใครอยู่อะ บอกนะว่ามึงตาย
เฮ้ย ตายแล้ว
มาหากูตรงกลาง
นี่ไง
มึงถ้ามึงกดชิปอะมันจะเก็บอาวุธโดยอัตโนมัติ ไอ้สัตว์ ตายไส้งู มาแล้วผู้ใช้เคียว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยผู้ชายเกียวมีสามคน
ผู้ใช้เคียว ผู้ใช้เคียว
ตรงที่กูอยู่
ผู้ใช้เคียวตายหมดไอ้เหี้ยแล้วกู
เอาไอ้เหี้ยแม่งเอาซ่อมทีมกูไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
คือที่หนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้แม่งเอาซ่อมทีมกูเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ นี่ไงเหี้ยกูจะเคียวไปได้คนเดียว ไหนมึงจะเปลี่ยนอาวุธไหมเนี่ยไอ้งู เฮ้ยเอ้ย เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิกูก็กันมึงก็กันมาดิ นี่ไง
แหมันลุมมึง
นี่ไงกูแต่ง
เอาดิ
มาดิ
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
ไปเลยเคียวกับเคียวป้องเป้งป้องเป้ง
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
จั
ได้
งหวะนั่นเอง
เรื่องเหรอ
จังหวะนั่นเอง
เรื่องเหรอไอ้สัตว์หาเรื่องกูเหรอ หาเรื่องกูเหรอไอ้งู
เปลี่ยนอาวุธไงอ่ะ
เหี้ยหาเรื่องกับผู้ใช้เคียวอันดับหนึ่งเหรอ
เปลี่ยนอาวุธไงอ่ะ
มึงพูด3 รอบแล้วมึงก็ไม่มาเล่นกับกูมึงก็ไม่มาหากูไอ้เหี้ย น่าปล่อยให้ตายอยู่กันนะ
อ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มึงอยู่ไหนกูจะพาไปหาจุด
แป๊บนึง
มึงเห็นสะพานสูงๆมาวิ่งมาหากู
เหี้ยแม่งบวกกันอยู่เต็มเลย
วิ่งมาวิ่งมามันตีมึงไม่ทันหรอกถ้าตอนมันถืออาวุธมันจะเดินช้า นี่จะมีตรงนี้อันหนึ่ง
ไหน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 
ตรงนี้ตัวอันหนึ่ง
เอ้ยเหี้ยเงาเหรอยัดมา เออเออ เออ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  เออเออเออ เ
เหี้ยนี่ จะสู้กับเคียว
ไอ้เหี้ยเคียวอะไรจังวะ
เกี่ยวข้าวไอ้พ่อแดกแล้วเว้ย
เออแม่งเอาขวานสับกูเหี้ย ตัวกูหันครึ่งเลยเจ๊
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
นี่ไอ้เหี้ยตายตา
กูเห็นแล้ว แน่มันมีข้างบนมึงเดินวนขึ้นไปข้างบนอีกอะมันจะมีเคียวอยู่
เฮ้ย
ไม่ให้เดี๋ยวซ้าย น่ะข้างบนข้างบนนั่นน่ะ
เหี้ยระแวงไปหมดแล้วเนี่ยอย่างเท้า พ้นสุดเหรอ
กูเนี่ยอยู่ข้างหลังมึงนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ยเคียวตรงสุสานเนี่ย
เฮ้ ย ไอ้เหี้ย
เออ อย่าแฮมอย่าไปไล่มันอย่าไปไล่มันอย่าไปไล่มัน อย่าไปไล่มัน มันไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันโดนกูสับไปหลายรอบแล้ว
เอาวะ
นี่อันนี้เคี้ยวอยู่นี่
กูไปย่างมันเมโลแล้วน่ะ
เนี่ยรูปปั้นเคียวอยู่นี่
คุยอะไรสัส
<laughs> รูปปั้นเคียวอยู่เนี่ย
เย็ดเค ควายมู
หัวหมุนเลย
หัวบุเลงโง่
ข้างในถ้ำน่าจะมี ในถ้ำน่าจะมีมั้ง
มีอะไรอีกอะ
นี่มีอีกอันหนึ่งในถ้ำในถ้ำมีอะไรอ่ะในถ้ำมีสั้นแฮม
มีสั้นที่กูใช้ไง
แล้วก็มีตรงนู้นอีกไอ้ดาบที่มันเป็นโซ่อ่ะ
เคียวโซ่
เออที่มันเคียวโซ่อะ
เฮ้ยเขียนน่าสนไหนวะ
แป๊บนึงกูวิ่งหาอยู่
นั่น พาไปดิเจด้านหน้ามึง
แม่มัน ข้างบนนี้มีอะไรวะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอะ
ดูกัน
ไอ้เหี้ยนกเนี่ย
ข้างบนไม่มีอะไรอ่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ เฮ้ย
ไม่ใช่อ่ะข้างหลังกูเสื้อเหลืองไอ้เหี้ย
เอื้อ แม่งสับกูยังแม่งไปฟันซ้ำด้วยอะ เขินเหี้ย เอ้ยกูอยากได้ดาบซามูไร
คาตานะ
เอออยากได้คาตานะ
นี่ไงคาตานะเจอแล้ว มึงมาตรงกลางที่ฝึกอ่ะแล้วมึงหัน
เดี๋ยวกูเก็บสอง
มาตรงกอไผ่อ่ะ
ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
นี่
กูไปเก็บสองตัวมาเมื่อกี้ ไหนวะ
หลังมึง
เออ
แฮมไม่เอาคาตานะเหรอ
เออ คาตานะอยู่ไหน
เนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ยข้างๆกันเลยเนี่ย ข้างๆตรงที่มึงตายเนี่ย
ใครวะอ๋อเจ
อ๋อไอ้เคียนี่ เคียนี่สัตว์
กูนึกว่าคนอื่นไอ้เหี้ยดิ
เร็วมาเอาคาตานะ
ไอ้เหี้ยที่เผลอไม่ทันเหรอ เจ้าของมาฟันเสร็จเหี้ยกูยาวเล่นที่เผลอ เดี๋ยวคาตานะก่อน ไหนคาตานะอยู่ไหนวะอ๋อนี่ เชดคือนักดาบซามูไร ไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่เล่นทีเผลอไอ้สัส
แล้วนี่ ไปตรงที่มันมีให้ดวลกันอะ
เฮ้ยจี
ข้างบนก็ได้
เฮ้ยเราเป็นชาวแก๊งด้วย เฮ้ยเหี้ยกูไอ้เหี้ยกูฟันกับผ้าเจ เฮ้ย เจมึงสู้กับพาดิเหี้ยไอ้เหี้ยแซลมอนนั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนึง กูเจอไอ้เหลือง
กด R คืออะไรวะ
กด R R คือ dash ป่ะ เออ R คือ dash Q คือ emote แถมหลังมึง
เอ้ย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 
เออ
ไอ้เหี้ยดาบสีม่วงมันเท่อะ
สกินเนี่ย
เหี้ยอะไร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 เออ
คาตานะ
กูต้องไปหาฝึกละกูต้องไปหาฝึก ศพใครวะเนี่ย
ไอ้สัตว์ ไอ้แฮมไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออดีไอ้ เฮ้ยพาแม่งจิ้มกูเหี้ยแม่งเอาแม่งทิ่มกูแล้ว ตี
เออ
ไอ้ฝ่ายมาอยู่หน้ากูฟันแม่ง โอ้ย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  นะ อย่านะ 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 <laughs> ขาเสร็จวิ่ง
เออ
เออ ไอ้เหี้ยพาแม่งลำไอ้เหี้ยพาแม่งลำมีดใส่กู โคตรเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่มันเกิดหน้ากู ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
แฮมดูดิดูในมือกูดิเพื่อน
เฮ้ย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  มึงไปเอาจากไหนอะ
เอามาให้กูเกี่ยวข้าวหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยตะกะแตน
ให้กูเกี่ยวข้าวหน่อยดิพระ
ไอ้เหี้ยพาไอ้แก
สกดูด
เออ
สกดูด โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมดไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยไปฟันกู
แฮม กระบองไข่โด
เอ้ยเหี้ยเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งตัวหลังไอ้สัส
อ้าวเหี้ย กูแก้แค้นได้แล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยพามาเหือ ไอ้เหี้ยกูโดนผ้าเฉือน
กระบองไคโด
เก็บไปสอง วินวิน
กระบองไคโด อืม เออ อือ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทุบทุบ
มึงเก็บผ้าดิอ่ะมึงเก็บผ้าดิ
ทุบ เก็บแล้ว พระตายแล้วเพื่อน พระมรณภาพแล้ว กระบองไคโด
ตี
ไคโด
ไอ้เหี้ยนี่มึงจะทุบหัวกูหาแม่ง
ไคโด ไคโดไคโด
ไอ้เหี้ยเลย
ไคโด ไค
ตี
โด
ตีเอา double kill
ไอโด
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วเสียงย่องมาแล้วนะไอ้เหี้ยคน เหี้ย คนเหี้ย
แฮม แฮมมานี่มานี่มานี่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลังมึง
ฮะ
เริ่มการต่อสู้ได้อ้าวเหี้ยเริ่มการต่อสู้ได้
ตี
ไคโด
ไอ้เหี้ยนี่
ไคโด เฮ้ยมุดดา ไอแฮม
ไอ้เหี้ยนี่
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ไอแฮม
ไอ้เหี้ยนี่
ไอแฮม
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไคโดไคโดไคโด
ไอ้เหี้ยไปฟาดซ้ายฟาดขวาเลยเหี้ย
เนื้อ กลายเป็นกูอยู่ตรงกลางเพราะงั้น
บุดา เฮ้ยเจบุดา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  บุดาอยู่ข้างมึงนี่ไอ้
อาวุธลูกผู้ชายอ่ะ โดนกูเหี้ย แฮมไล่ฟันผู้หญิง
ไอ้เหี้ยบุดาบุดา
วิ่งแฮมแฮมวิ่ง
บุดา ไอ้เหี้ยบุดาแม่งลำมาแล้วน้องพี่มาแล้วอย่า
มาแทงลูกผู้ชาย
ไอ้เหี้ยนี่นี่ดาบดาบ นี่ นี่ คนเยอะจัง
เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไร
คนเยอะจังมันมาไล่ฟันกูฮึบ ฮึบ ฮึบแม่งโดนฟันกูด้วย แต่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ ไอ้เหี้ยพระ ไอ้เหี้ยต่อยกู
นี่อย่าต่อยเลย ต่อยเลย นี่ไงต่อยหมัดยับ หมัดยับ
โอ้โห
หมัดหมัดยับ หมัดหมัดยับคู่วงในคู่วงในอีโป้อีโป้ คูโบโนอิจ้าเหี้ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห กูเจออาวุธคู่ใจกูแล้ว
แฮมมึง แฮมมึงกดมานี่ดิมานี่มานี่มานี่ถอยมาถอยมามึงกดกันมึงกดกันจนกว่าไอ้นี่จะเต็มให้หน่อยดิ กูอยากรู้ท่าอีโมมันอะไอหมัดอะ นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนพาจิ้มไอ้เจ๊มึงเก็บบุญดาดิ กูแค้นบุญดา
โอ้เชี่ยเชี่ยเหมาแม่งเสือกไปล็อก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเขียว ไอ้เหี้ยเอ้ย กูยังไม่ทันได้กันเลย บุญดาเล่นกูอยู่
แฮมึงมากดกันมึงถอยมาถอยมาถอยมา มึงมากดกันให้กูเรื่อยๆดิจนกว่าหลอดเหลืองมึงจะเต็มอ่ะกูอยากรู้ท่าอีโมของหมัดอ่ะ
ใครวะ อ๋อมึง
นี่กู มึงกดกันกดกัน
เออผู้หญิงอ่ะ
กดกัน แต่กูให้มึงดูท่าอีโมของเคียวด้วย
ไม่มีมา
โอเคโอเค
ไม่มีซื้อมา
เออ
ซื้อมาที่อยาก
เออ
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยจับหัวจับเราหัวแล้วต่อยเลย
อันนี้ 100แล้วก็ไป100
มึงมากลับมาตรงจุดเดิมอ่ะ
ไม่พอใจเจ๊กอ่ะ
อ่ะมึงตีกูเรื่อยๆ
130 เหลือ 100เดียว รอ ตังเข้างวดใหม่
ตีให้โดนดิเหี้ย
ฮะ ก็กูไง ฮะ
ตีให้โดนดิ
อ้าวเหี้ย บอกเลย
กดอี
นี่เจ็บนะนี่เจ็บนะ
โอ้ยโคตรเท่
เฮีย เฮียแม่งดึงด้วยดึงแล้วเตะเตะคอ
ไม่เห็นหรอก
มาดิ มาดิเหี้ยสู้กูไม่ได้หรอกจีบุดาบยาน
ไอ้เฮียแม่งตบกูเฮียแม่งตบกูแล้วแม่งร้องด้วย
เออ
แม่งใช้เฮียอะไรวะ
อืม เอาดิเอาดิลุมดิลุมดิเหี้ย
ลุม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  ลุมลุมลุมอ้าวเฮียนี่ต่อยกู
อืม <laughs> กูรอเทรด
โคตรเฮีย
กูรอเทรดอยู่
กูฆ่าบุตรดาไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยผู้หญิงฆ่ากูแม่งเอาเลื่อยฟันกูเลยเจ
จะทำอะไรกูอ่ะ
บุดดาบุดดาไม่ละบุดดาไม่จำตีกู ใจสิ
นี่ไง นี่ไงหมัดกับป้ายหยุดเอาอะไรอ่ะ กับว้าวเหี้ยโดนหลัง
ไม่เหี้ย
อ้าว ตายมึงตายตาย นี่ไอ้สัตว์
เออ เออ
นี่ไงไอ้สัตว์
เออ
อยู่ตรงกลางก็อย่างเงี้ยแหละน้อง
เออ
โดนลุมอ่ะหน้าหลังอ่ะหน้าหลังอ่ะ
เออ
แฮมไอ้เหี้ย กลายเป็นมันไม่ตายเลยไอ้สัตว์
เฮียอะไร ไอ้เฮียอะไรมึงอ่ะ
เอางงโดนกูถีบ
ไอ้เฮียเลย
โดนกูถีบโดนกูถีบโดนกูถีบ เฮียอะไรไอ้แยมโดนเคียวมึงไอ้สัตว์
กูไม่รู้ กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่ผิด
หมัดกับอาวุธยาวนี่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆเลย กูมาแล้วเพื่อนเอ้าสัตว์ ได้ไม่อยากเป็นศัตรูกูใช่ไหมได้ เดี๋ยวกูขึ้นไปเอาเคียวก่อนแป๊บดึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลุมกูแม่งลุมกูสี่ตัวเลย
กู บ้า
บุตรดาไอ้สัตว์บุตรดาบุตรดาบุตรดา
มึงจะเกินไปแล้วอ่ะ
เอ้าเจ๊กูขอโทษ
ไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ยกูเกี่ยวตะบงเลยสัตว์มาดิเอา
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
เหี้ยนี่อยากโดนเคียวเหี้ยนี่อยากโดนเคียวกู เหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊
หลวงกูเหรอเหี้ย
นี่
หลวงกูเหรอ
นี่ไงบุตรดาแตก
โอ้เหี้ยกูโดนผู้หญิง
เอ้ยผู้หญิงมันเก่งว่ะ เจ๊เปลี่ยนเป้า
มันไม่ได้เก่งหรอกไอ้สัสมันไม่ได้เก่งมันมาเทศทีหลังเว้ย นี่ไงบุดาตาย
เอ้ยเหี้ยอะไรอะ
เหี้ยนี่ก็ตาย
ตายปะ
นี่ไงสัตว์
โอเคโอเคไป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 ตรงกลางนี้
เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยเอาตรงกลางเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้หงอคงไอ้หงอคง
โคตรเท่ไอ้เหี้ย ทางเอาเฮ้ยหลัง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  แฮมุดามุดา
บุดาบุดา
เฮีย
มันได้เหี้ยมันได้
เฮีย
มันได้
เฮีย
ไอ้เหี้ยเลยทัก
กด F เลยเชียร์บุตดา
ตี
บุตดา
ตี
แปะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเล่นฮักกูโดนเล่นฮัก
เฮียอะไร
เจอกันที่ใจกลางสนาม
เฮียอะไร
คู่มึงกูจะไม่ให้ใครเข้าไปเสือก
โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง energy จะเต็ม
นี่ไอ้เหี้ยก็บอกขอก่อน
สวย แฮมขึ้นมาอยู่บนนี้ขึ้นมาอยู่บนนี้ขึ้นมาอยู่บนนี้ กด Q นั่งเลยอ่ะกด Q
กดยังไงอะ
นั่งเลยกดตัว Q แล้วก็เลือก
เฮ้ยมันมาแล้ว
emote มันฟันกันเองอยู่มันฟันกันเองอยู่แฮมต้องไปยุ่งไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เฮียอะไรอีก
มึงจะมาชกล้มราชันเหรอมึงจะมาล้มราชันเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ย มึงจะเกิดหน้าเกิดตาแล้วนะไอสัตว์ โขยเลยนี่ไงเหี้ยนี่เกินหน้าเกินตาเหรอไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเสื้อเหลือง
นี่ไง โอ้ยกูโดนลุมเอ้ยเอ้ยกูรอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมันฟันหลังกู
วิ่งหนีก่อนเลย Energy เต็มหลอดเหลืองเต็มหนีก่อน ไอ้เหี้ยไอ้เสื้อเหลืองนี่มันจะเอากูอย่างเดียวเลยเว้ย แคสอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เสื้อเหลืองตัวเบียวอ่ะ
เออ อุ้ยเราต้องเป็นที่หนึ่งในตรงกลางแฮม เอ้ย
ไอ้เหี้ยเสื้อเหลืองไอ้สัตว์เอ้ยเสื้อเหลืองกูชอบมาตอนแบบ จังหวะเผลอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ เอาไง เอาไงไอ้เหี้ยเอ้ยอุตส่าห์กูจะถีบไอ้เหี้ยแม่งฟันกู เชิงมันได้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองมันฆ่ากูไม่หยุดเลย
ไอ้กูก็เจออีกเสื้อเหลืองหนึ่งไอ้เหี้ย
เสื้อเหลืองตัวผอมไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไปปล่อยที่ขวา โอ้โหกูมาเกิดโคตรไกล
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งฟันกันอยู่ตรงโขดหินตรงที่เราไปยืนนะเจ
เออมันจะยึดโขดหินเรา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเยอะจัง ไอ้สัตว์ไอ้พวกเหี้ย จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวอีกตัดหนัง โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Conwip channel
นี่ไงสัตว์
คลิปนี้ขอลากันไปก่อน bye จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ๊ะ